คอมเมนต์กระจายชี้เป้าคู่รักลวงโลก หวานเรียกงานอะไรก็เป็นคอนเทนต์ ก็มีเรื่องให้ขาเมาส์ขาเผือกนะครับได้ติดตามกันอีกแล้ว เมื่อเพจดังนั้นครับได้โพสต์ข้อความระบุแคปชั่นว่า อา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 อย่าเพิ่งนอนกันจ้า มาเผือกกันก่อน ล่าสุดวงในยิ่งกว่าวงในเมาส์ว่า คู่รักที่ดูว่าหวานกันตอนนี้เนี่ย หวานเกินหน้าเกินตา เขาว่ากันว่าเป็นคู่รักลวงโลกนะ อุ๊ฟ แรงมากแม่ มันยังไงกันคะ เป็นรักโปรโมทเงี้ย แอบแอบคบกันเพราะจะได้มีงานคู่ เพราะทำอะไรก็ดูเป็นคอนเทนต์ไปหมด อย่าว่างี้ว่างั้น ฉันว่าพวกหล่อนก็คิด แต่หล่อนไม่กล้าเมาส์ใช่ปุนะจะให้พูดว่าอิจฉาเหรอ ก็ไม่นะ ฉันว่าฉันได้กลิ่น กลิ่นอะไรนะหรอ กลิ่นท่อจากรถทัวร์ที่จะมาลงกูเนี่ย ทัวร์อย่าลงเขาเลยนะ เขาไม่ได้พูดเลยนะ ว่าเป็นใคร แต่ไม่ว่ายังไงงานนี้วงในเขาเมามา เขาว่าฟัน ฟันธงเหรอ ฟันคอกูเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่ามาหยอกหยอกเมาเมากันก่อนนอน พวกหล่อนจะได้หลับฝันดี หลังจากนั้นครับชาวเน็ตก็แห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งหลายคนนะครับก็บอกว่าอ่านแล้วรู้เลยว่าเป็นคู่ไหน เอางานนี้ครับคุณผู้ชมผู้ฟัง ฟังจากเพจดังเขาเมาส์กันแล้ว คิดว่าเป็นคู่ไหนเอ่ย บอกให้แอดมินรู้กันด้วยนะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ